สวัสดีค่ะพวกเราสองคนมาจากแขนงวิชาอะไรคะครูคิง
สวัสดีครั บ ศิลปะการละครและความเป็นผู้ประกอบการสร้างสรรค์นะครับ
ครูปอค่ะ อาจารย์ดรภัคพรพิมสารหัวหน้าแขนงวิชาค่ะ
ครับ แล้วก็ผมนะครับครูคิงนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสรร ถวัลย์วงศ์ศรีนะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับ ของคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาประชาสัมพันธ์การเข้าสมัคร tcas หกสิบห้า นี้นะคะ เออแต่ว่าแต่ครูคิงคะสาขาเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับสาขาเราก็เรียนเกี่ยวกับการแสดงนะครับ การกำกับการแสดงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการออกแบบการแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะครับทำเสื้อผ้านะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบแสงออกแบบฉากนะครับ และปัจจุบันนี้หลักสูตรเรานะครับครูปอก็ได้ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับ มีเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการสร้างสรรค์เข้ามาด้วยนะครับทำให้นักศึกษาได้หาอาชีพใหม่ๆได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะ ช่วงเวลารับสมัครนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึง เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับ ถ้านักศึกษาคนใดสนใจนะครับ เราจะขึ้นนะครับนะครับ เว็บไซต์ไว้ตรงข้างล่างนี้นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ admission นะครับ at s s r u dot a c dot t h นะครับ หรือสามารถนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจอะไรครับครูปอ
เพจ เอส เอส อาร์ ยู Theater ของเราค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นข้างล่างนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับครับ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ